มันเปิดไม่ได้สักคันเลยอ่ะ
เนี่ยนี่พี่เคซี่ปะ พี่มีรถสี่เหรอพี่
ใช่ ไม่มันอุ้มไปได้มึง
เอาใจเหรอ
กูไอเทิร์กไปขับดิกู
เดินไปเลย
พี่ตูนสวัสดีครับ
ขับชนตลอดทาง
กดอะไรอ่ะพี่กดอะไรอุ้มอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกูอุ้มมึงไง
งานอุ้มแล้วเนี่ย
มึงไปขับนะ
เฮ้ยพี่ตูนขับสุป้าเลยเหรอ
มันไม่แรงนะไม่ได้แต่ง มันต้องคราฟของแต่งอีกยังไม่ได้คราฟเลย
ผมถามพี่ว่าพี่มีอาวุธหรือเปล่า
กูมีปากฉลามอันนึง
ถามพี่แค่นี้ดีกว่า มันตียากไหมพี่ตียากปะ
ยาก
ยากมากเลยเหรอ
ไม่มันเหมือนมันเพิ่งปรับอ่ะ มึงได้กาชาฟรีป่ะมึงลองเปิดดิ
เอากายาฟรีคืออะไรอ่ะพี่ให้ผมเหรอ
กาชาชดเชยไม่ใช่มันเมื่อกี้เซิร์ฟมันเด้งไง
ผมไม่ได้อาวุธอ่ะผมมีเรื่องอะดิถามเซิร์ฟดิผมมีเรื่องมาดิ
ดอกกุหลาบ
มึงไม่กราบขอโทษเขาล่ะ
<laughs>
โอ้โหพี่ตูนเราเคยขอโทษใครด้วยหรอ
เออก็เสียอะ
ไอสัตว์กูอยู่ในนี้นี่อย่างก่ำกูบอกเลย แก๊งกูยัง
เอาโหนึกว่าโอ้โห นึกว่าใหญ่
แก๊งกูคือไม่ยังไม่มีแก๊งเลยตอนนี้ยังไม่มีทรงเลยเขามีอาวุธกันเป็น10แล้วพวกกูมีอยู่ทั้งแก๊งมีปากฉลามอันนึงอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน
เอาอาวุธมันตียากหนาเลยเหรอพี่
มันก็ไม่ยากมากเว้ยแต่มันเหมือนมันเพิ่งปรับอ่ะตอนแรกไอ้คนที่ทำหลังบ้านมันเสือกใส่ปากฉลามมาก่อนแล้วคนที่มันเล่นฟาร์มแรกๆมันมีกันแล้วไงแล้วเพิ่งมาปรับแต่ว่าตอนนี้มีสนับ
อ๋อ ไอ้แก๊งอะไรแก๊งสูทดำอ่ะแก๊งสูทดำอยู่ในนี่
ที่มันตีง่าย
ฉลามประมาณเกือบ10อ่ะ
ใช่
โอ้โหโคตรเยอะเลยแม่งมีกันทั้งแก๊งเลยแกมันกระทืบผมอ่ะ
แต่ว่ากูไม่เคยเห็นใครคราฟไม้นะแต่เขาไม่เล่นไม้กันเลย
ไม่ตอนนั้นนะแพท2มันเสือกมาเป็น ไม้กับพวกอะไรเขาเรียกไม้อะไรไม้เบสไม้กอล์ฟแล้วก็ปากฉลามคนมันก็ไปปากฉลามหมดถูกปะล่ะใครจะไปเล่นนะแล้วพอมันไม่สมดุลเลยเขาก็เลยปรับแก้ใหม่
ปรับอะไรที่ยากสุดพี่
ตอนนี้ปากฉลามยากสุด
ในเราเข้าว่างๆเราขึ้นมาเลยแต่ก็มีของอ่ะ กูบอกเลยงานแก้ไอ้เหี้ยมันด่าเราแบบเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
ด่าด้วยเหรอ
ด่าผมเสียเลยพี่บอกว่า
แล้วมึงไปที่ไหนที่ไม่โดนด่าบ้างมึงอ่ะปกติชีวิตมึงมีอยู่ที่ไหนไม่โดนด่าบ้าง
ไปเถอะ
โอ้ไม่ตูนเราก็ต้องโปรเทคกันเองดิโอ้โห
แต่มาด่า มาด่า มาด่าผมมาด่าผมไม่พอไงมาด่าผมไม่ว่าไงแต่มาด่าไอ้เซิร์ฟไงด่าแต่ตรงเลย
ไอ้จุกไอ้จุกก็รักกูเกินโถ่เอ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ยอมจริงผมไม่ยอมจริงด้วย
เอาไงอ่ะถามต่อยตัวตัวเนี่ยต่อยเป้าล้านหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูออกค่าน้ำพันให้
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้าไม่กล้าหรอกพวกนั้นน่ะ
<coughs> มึงท้ามันยังมึงถึงรู้มันไม่กล้า
ผมท้าไปแล้วมันเอาฉลามได้หัวผมแล้ว
อาวุธแม่งหนักจริงพี่ตูนทั้งมีขวานทั้งอะไรโอ้โหโคตรเยอะเลย
เออตอนนี้มันมีแค่ขวานแล้วก็ชะแลงไม้เบสไม้กอล์ฟแล้วก็ปากฉลาม
ใจเลยอ่ะ ตกใจเลยมันกระแทกหน้าไปทีอย่างเงี้ยของเยอะจัดอ่ะ
ได้ไม้หนึ่งน่าจะมันอยู่ไอ้เติร์กนะได้ไม้คนละอันอะ
ไม้ไม่น่ายากนะกูว่า
ใช่หรอตีได้แล้วเหรอพี่ตูน
ใช่ตีได้แล้ว ใครโทรมาวะเดี๋ยวแป๊บนะ
แต่ชี้เลยชี้เป้าเลยจุกชี้เป้าให้พี่ตูนเลยไอ้พวก
มึงจะให้พี่ตูนกระทืบป่ะ
เออว่า
มีฉลามอันเดียวเลยสัส ไอ้เหี้ย
ว่า ไม่ได้ยินว่ะ รถมันขับยากอะวะมันต้องเซตอะไรปะ
นี่ไงนี่ไงเดินข้างหน้าเลยเนี่ย
ไหน
มันแตงแดงอ่ะ
เออนี่คนนี้เลยนี่เลยพี่ตูนเนี่ย เพื่อนพี่เนี่ยเพื่อนพี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่รู้จักใครเลยเพื่อนกูก็มีแค่พวก
โกจัดตรงโกจัดตรงโกจัด
แม่งดีฉันแม่งดี
วิสวีเฮ้ยไปเจอพักเดียวโก้ขึ้นเยอะดีกว่า เอ้ยหนุ่มเบ้าหรอหน้าฉีดโบท็อกซ์ปะเนี่ยตึงยังอ่ะ
คุยใครอ่ะพี่ชาย
ตกอีกแล้วตกอีกแล้วตกอีกแล้วแล้วอยู่คนเดียว
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟกูว่าผิดคันไอ้เซิร์ฟผิดคันชัวร์
คันนี้แหละกูจำหน้าได้เป้า
ไม่อาจจะสีเดียวกันไง
เขามีหลายคันหรือเปล่า
ไม่มันไอ้เหี้ยนั่นมันใช้ไอ้นี่ไอ้ตรงผมไม้ถูพื้น
ไม่เพื่อนมันขับเปล่า
ไม่คุยกับใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ดูแล้วไม่น่าใช่ไอ้สัส
เอากูลงเอากูลงเลยกูจะอ้วกแล้ว
อะไรอ่ะไม่มีรถเตี๋ยพี่ตูน
จะไปไหนจะไปไหนอ่ะมีไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนเนี่ย
ไม่มีแล้วกูมีอีโวอีกคันหนึ่งเอาไปใช้ปะล่ะ
ยืนเล่นก่อน
ใช่เหรอพี่ตูนมีโวด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นของกาชารอบแรกนั่งสองว่ะอีโวอ่ะเดี๋ยวเบิกมาให้ดู
อ๋อไง
โอ้โหใช้ได้เหรอครับพี่อะไร
ทำไมถึงใช้ไม่ได้อ่ะ
พี่บอกว่าเป็นกาชารอบเบต้าไหมอะ
ใช่แต่ว่าคนที่เปิดกาชาตอนนั้นคือให้เอาย้ายมาใช้ใน Open Beta ได้หมดเลยเพราะว่ามันเขาลงทุนกันไปแล้วอะ
นั่นผมมี R35 มี R34 มี EVO มี i7
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไปแล้วจะไปแล้ว
กูงงกับสล็อตกูมากเลยมัน329/300คือเหี้ยอะไรวะ
มันบักพี่
อ้าวไอ้จุกมึงเอาไอ้ต้าออกยังไงอ่ะอ๋อกดใช้
มึงใส่ไอ้เต้าเนี่ยเขาจะได้ไม่กระทืบมึง
เอาดิโหตรงไอ้นั่นจัดเสียตรงจัดไม่กลัวดิแค่ตีนเองพี่ตูน
ใช่เหรอ
เออ
มันก็ต้องพร้อมสู้หน่อยเด
แต่แสดงว่าแก๊งที่เรามีเรื่องนี่คือแก๊งมันใหญ่จัดเลยนะไอจุกมึงดูดิ
ใหญ่จริงด้วย
ใช่ใช่มันเยอะมันเยอะมันมาตั้งแต่แรกๆเลยมันมากันอะเยอะเลยฟาร์มกันทั้งวันทั้งคืนอะ
มึงไปท้าแม่งโป๊กเกอร์ไหมไอ้สัตว์เอาป่ะไอ้เซิร์ฟเอา
โป๊กเกอร์สู้กูไม่ได้หรอก
ไปพี่ตูนโป๊กเกอร์หน่อยดีกว่าพี่ตูนพาไป
เนี่ยมึงไปคาสิโนเดี๋ยวกูตามไป
อ่ะเดี๋ยว
ไปคันนี้ไงไปคันนี้
เอ้ย
ว่าไง
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้
เฮ้ยนี่มันวัยรุ่นเม็กซิกันนี่หว่าไอ้สัตว์
นี่แก๊งเขา
ไม่ได้เหรอนะ
นี่ แก๊งเขา
เอ้ยใจเย็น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 
ดูจากรอยเลือดนี่มึงตายมาหลายรอบแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้รถ
ปั๊ม
สวัสดีครับระเบิดนิดหน่อย
ปั๊มจุดระเบิด
แพงน้ำมันมันแพง
ไอตัวหลังนี่น่ายับมาเลยวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นานๆได้เจอคนดังที
ตัวไหนวัยรุ่นสามัคคีวะอยากจะปาดคอสักรอบอ่ะ ไอหัวโล้นนี่แน่เลยหัวโล้นอีกตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ยังไม่มา
อ๋อยังไม่มาอ๋อ
อันนี้คณะผมอันนี้คณะผม
คณะอะไรวะ
เอ้ยคณะเม็กซิกันตะวันแดง
โอเคต้องมีฮาร์เลย์แล้วว่าทรงเนี้ย
เฮ้ยธรรมดา
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
ทำไมผมมันเท่จังวะ
ผมใครวะกูเห็นไม่มีผมสักคนเลยพวกมึงเนี่ย ถ้าเดินมึงน่าปาดคอมากอะจริง
แล้วมันเดินกันเมื่อกี้โคตรปวดหัวเลยแต่ละคน บอกเอามือออกไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำบอสผม ทำบอสผมเหรอ
เฮ้ยกล้าเอาคนอย่างนี้เป็นบอสนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้โห
ว่างๆก็ไปบ่อนเนี่ยไปเล่นไพ่หาเงินเชื่อกูดิ
โหเพราะบอลเนี่ยต้องเหลือแต่รองเท้าแตะแล้วเนี่ย
ถึงต้องทรงนี้ใช่ ใช้ได้
ทุกบาททุกสตางค์ได้ลงที่นั่นไปหมดแล้วอ่ะ
เจ้าแม่งโกง
ทำงานมา4 ชั่วโมงอ่ะเข้าบอล3 ตาหมด
ไว้กูสอน กูนี่ได้มาเป็นล้าน
ไปเล่นทุนเท่าไหร่
เออจากทุน10 ล้านอ่ะ
เฮ้ยก็พอได้อยู่
เหลืออยู่1.4 ล้าน
ตัวนึง คุ้มโบวันนี้ฮะ ไปเรียไปเลเวล
ปัญหาอย่างหนึ่งวะ
ปูนดีกว่าพี่ปะ
หาอะไรวะ
เหมือนโดนน้ำร้อนลวกมาดูดิผิวด่างที่ไปเลย
เออเหี้ยแขนขาวหัวดำ
ทำไมแขนมันขาวเพิ่งสังเกต
กูตั้งใจไม่
จริงหรอมันทำได้หรอ
ทำได้ดิ
เมคอัพมั้งใช่ป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นแขนเบอร์111มันจะเป็นสีขาวเว้ย
อ๋อ
แขนกระอก
เป็นไงหรอ
จะเป็นสีขาวแต่ผิวว่าเป็นสีดำมาตั้งแต่เกิดไง
พูดอะไรเกรงใจรอยสักกูด้วย
นี่สักในคุกป่ะเนี่ยถามจริง
ไม่ใช่ข้างๆคุก
นี่
ถอดกันใหญ่เลยวะ
ดูมือขวาผมด้วยถมดำแขน
อันนั้นมันก็เลือกแขนดำมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> มันก็เลือกได้เยอะไปถ้าอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆถ้าแขนยาวข้างสั้นข้างเท่กว่านั้นอีกนะ
เออ ตัดแขนมันเลยดีกว่าวะ
เอาไง
หมอป้าไปปูนดีกว่า
ปากฉลามกำลังหิวเลือดด้วย
ไม่อย่าเพิ่งแล้วรอยหลักรอยสักข้างหลังนี่แปลว่าอะไรอ่ะ ชี้รูตูดเหรอหรือว่าอะไร
เพศชายเพศชายดู
อานนนี้
จงดูกระเจียวกูรอยสักข้างหลังอ่ะ
เก่าซะด้วย
ไปเร็วไปปูนกัน
เดี๋ยวเจอกันกูไปบ่อนก่อน
โอเคเจอกัน เฮ้ยเปลี่ยนรถดิ ถึงไม่พอก็ไปคันเดิมดิ